มาร์คหัวสวยครับ นี่ครับตัวแรกครับ นี่ครับตัวที่สองครับมาร์คหัวสวยไหม สวยเลยครับตัวนี้ ลงหัวอย่างเดียวเลยครับ นี่ครับ ล้วงมาแล้วครับมาไว้อยู่หน้าบ้านตอนนี้ นี่ครับล้วงมาหมดแล้วครับ สายมาร์คหัวครับ The Rock ผ่านพระทักทาย เอฟ ซี หน่อย นี่ครับพ่อมันครับยังรอรอเราอาการครับผ่านพระ นี่ครับ มาผ่ากับตัวนี้ครับล้วงห้องนี้ครับสองตัวแม่เป็นสายมาร์คหัวเชื้อด่างผ่าเผือกครับนี่สายเผือกร้อยครับเจ้าจูล่งครับ วี เอส กับเจ้านางฟ้าขาวครับ สวัสดีครับผม JackTheSky ครับวันนี้วันดีครับจะล้วงลูกนกอีกหนึ่งคู่ครับ สายมาร์คหัวอินทรี ขมเมาตาแดง ผ่ากับ เชื้อด่างผ่าเผือกครับ เดี๋ยวจะพาไป ล้วงกันเลยครับ สวัสดีครับผม JackTheSky ครับเจ้าของฟาร์มนก PSBFarm และอาหารนกกรงหัวจุกซุปเปอร์แจ็คครับ วันนี้วันดีครับจะทำการล้วงนกหนึ่งคู่ครับสายมาร์คหัวอินทรี อ่าขมเมาตาแดง ผ่ากับเชื้อด่างผ่าเผือกครับเป็นสายล็อกมาร์คหัวครับ ก่อนจะไปทำการล้วงก็นี่ครับชีวิตประจำวันของผมหนึ่งวันครับไม่มีอะไรก็มากครับนี่ครับนั่งเลี้ยงนกในฟาร์ม ตอนนี้ลูกนกออกมาค่อนข้างจะเยอะแล้วครับ ก็เตรียมมะละกอกล้วยแล้วก็ตอนนี้พานกมาอาบน้ำอาบแดดก่อนครับ นี่ครับคร่าวๆครับเห็นไหมครับ นี่สายเผือก กับสายม้าหัวสายเชื้อเผือกตาแดงครับ นี่ครับ นี่ก็ สายห้าสิบอินโดตาแดงแล้วก็สายเชื้อด่างผ่าเผือกสายม้าหัวเห็นไหม เริ่มอาบน้ำกันแล้วครับ นี่แกะสายห้าสิบอินโดผ่าเผือกกระเมาตาแดงครับแก้มแดงใหญ่เห็นไหมครับ แก้มเริ่มออกแล้วครับ แล้วก็อันนี้ครับฝากอาหารนกด้วยซุปเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดครับเป็นสูตรรวมครับใช้ได้ทั้งพ่อแม่นก นกแข่งลูกนกนกถ่ายขนนกดบนกตัวไม่โตขนสีไม่สวยแก้มบัวไม่แดงเนี่ยไข่ดกเชื้อเดินครับ นกร้องเล่น คึกคักสดจี๊ดจ๊าดครับไม่เชื่อลองดูครับผม นี่ไปต่อครับนี่ครับสายม้าหัวนกลูกค้าครับ นี่ครับเห็นไหมครับอันนี้เชื้อด่างผ่าเผือกครับ ล็อกหัวครับ อันนี้ก็สายม้าหัวเชื้อด่างผ่าเผือกครับนี่นะ นี่ตัวเมียนะครับเมื่อกี้ตัวผู้ นี่สายห้าสิบอินโดกับสายเชื้อเผือกตาแดงครับ นี่ครับสามตัวครับ โอ้อันนี้บันเทิงครับอันนี้สายเผือกตาแดง แล้วก็สาย มาร์คหัวเชื้อด่างผ่าเผือกแล้วก็สายห้าสิบอินโดครับครบเซตเลยครับ อันนี้สายห้าสิบอินโดขมเมาตาแดงครับเชื้อเผือกครับ นี่ครับสายห้าสิบอินโดครับ คร่าวๆนะครับโอ้โหนก ลูกออกมาเยอะแล้วครับ แล้วเมื่อวานทำการล้วงมาอีกสามตัววันนี้อีกสองตัวก็จะเป็นห้าตัวครับ ก็เดี๋ยว ไปดูเลยครับว่าจะไปล้วง ออกมาสีอะไรแบบไหนแล้วก็มีมาร์คมาร์คหัว โดนใจครับผมเป็นเล็กเช็คมาแล้วครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็เป็นลูกเชื้อเหมือนกันครับ มีแก้มแดงใหญ่ด้วยครับนี่แก้มแดงใหญ่ร้อยครับ มีพ่อนกครับออกลูกเยอะมากครับเมื่อกี้ลูกมันเต็มไปหมดเลยครับ นี่ครับ เอาทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว อันนี้เผือกร้อนครับสายเจ้าวายร้ายของพิชาญ ไอ้ถุงทองครับ นี่ครับอันนี้ห้าสิบอินโดตาแดงครับพ่อพันธุ์ปีหน้าครับ ทำเผือกตาแดงอินโดครับ อ้าวทักทายหน่อย อืม ประมาณนี้ครับคร่าวๆครับ นี่ครับก็ฝากซูเปอร์แจ็คอาหารนกกรงหัวจุกด้วยครับ นี่ครับ ใช้ได้หมดเลยครับเป็นสูตรรวมครับไม่มีสารเคมีตกค้างครับเป็นแบบธรรมชาติลองเปิดใจไปใช้ดูครับซูเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับ นี่ครับ ไปครับไปล้วงลูกนกกันก่อนครับ หลังจาก ให้อาหารนกแล้วก็ มะละกอกล้วยก็เอามาอาบแดดต่อ นี่ครับ นี่ครับ เต็มบ้านเลยครับตอนนี้ออกมาลูกนก นี่ครับ นี่ครับ อ่ะทักทาย เอฟ ซี หน่อย ไปครับไปล้วงลูกนกกันดีกว่าครับ ครับ บรรยากาศยามเย็นข้างบ้านครับ ไปครับนี่ก็บรรยากาศข้างบ้านครับ มีหัวสิงโตนะครับ เดี๋ยวพาไปเลี้ยงนกกันครับ นี่นี่กรงเพาะของผมครับ ก็เป็นห้อง ห้องแถวแบบมี safety ครับ ส่วนด้านนี้เป็นกรงพักนกครับ กรงพักนกก็จะเสี่ยงหน่อยครับ พวกแมวสิ่งรบกวนภายนอกจะเยอะมันจะน่ากลัวหน่อยครับ นี่แบบนี้ครับ อันนี้กันเหยี่ยวกันหนูกันงูกัน สิ่งรบกวนภายนอกกันแมวได้ดีครับก็นกจะออกดีมากครับเหมือนที่ ผมโพสต์บ่อยๆแล้วครับ นี่ครับฟาร์มผมก็ นี่ นี่ JackTheSky ครับ PSBFarm ครับ นี่ครับช่อง YouTube นะครับถ้าเป็น ช่อง YouTube จะ JackTheSky ครับถ้าเป็นเพจครับ JackTheSky PSBFarm เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด แปด ห้า สอง เก้า สี่ หก เจ็ด หนึ่งครับ มีทั้งนกอาหารนก แล้วก็รับปรึกษาได้ทุกเรื่องครับเกี่ยวกับการเพาะพันธุ์นกครับ นี่ครับ ส่วนนี้นี่ครับ เตรียมรังไว้ล้วงลูกครับ ครับ นี่ครับ แล้วก็ ฝากด้วยครับนี่ครับอาหารนกซุปเปอร์แจ็คครับจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับเป็นสูตรผลไม้รวมครับธัญพืชรวมพืชผักรวมครับหนอนแมลงรวมครับหนอนนกหนอนไหม ดักแด้จิ้งหรีดสดิ้งครับสาหร่ายสไปรูลิน่าครับเนื้อรวมครับเนื้อปลาทูน่าครับผสมกับน้ำผึ้งป่าและสมุนไพรรวมหลายชนิดครับใช้ได้ทั้งนกแข่งพ่อแม่นกลูกนกนกถ่ายขนนกดบนกตัวไม่โตนกไม่สมบูรณ์ขนสีไม่สวยครับแก้มแดงบัวแดงครับ นกเพาะครับไข่ดกเชื้อเดินครับลองเปิดใจไปใช้ดูครับรับรองครับซุปเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ ไปครับเดี๋ยวพาไปแนะนำกรงเพาะและนกเบื้องต้นดีกว่าครับ นี่ก็ก่อนล้วงนกก็พาแบบดูกรงลอยก่อนครับ เนี่ยกว้างหนึ่งเมตรสูงสองเมตรครับ อันนี้กรงรวม กรงรวมไว้พักนกผมครับ นี่ครับ เนี่ย นกตัวมงตัวเมียลูกนก ก็จะมาพักไว้ที่นี่ครับ จำลองแบบมาจากกรงเพาะข้างในนะครับเนี่ย เนี่ย ใส่ต้นโมก ใส่รังไว้ครับ ไว้ให้เขาฝึก ฝึกเป็นแม่นกพ่อนกครับ นี่พวกลูกเชื้ออันนี้ อินโดผ่าอุดรเชื้อป่าครับ ป่าด่างเชื้อด่างผ่าเผือกครับพวกนี้ครับเนี่ย ตอนนี้กรงครับ กรงเพาะปัจจุบันผมครับ ด้านหลังจะมีช่องระบายอากาศครับ เนี่ย นี่ครับ ประตูสองด้านนะครับ นี่ประตูทะลุ ทางเดินแปดสิบครับ ห้องละหนึ่งเมตรห้าห้องครับสูงสองเมตรครับ แล้วก็โปร่งทึบสลับแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนกจะไข่ ไม่ค่อยป่วยครับไข่ดีออกลูกดีครับนี่ครับ นี่ครับ การแนะนำห้องภายในก่อนครับ อันนี้ห้องที่หนึ่งครับ อันนี้เป็นสาย เผือกตาแดงมีเชื้อขมเมาครับ ส่วนตัวตัวผู้เอาไปไว้อีกห้องหนึ่งครับ นี่ครับจุกด้วงครับ นี่ครับ ผงข้างในก็ได้อ่ะมีต้นโมกใส่รังสองรังครับ ก็ เนี่ย คร่าวๆนะครับ ใส่ที่วางน้ำครับใส่ทรายและระบบการย่อยครับ ที่วางกันมดนี่ครับใส่กระถาง ใส่หนอนครับ ใส่ผลไม้กล้วยแล้วก็น้ำดื่มใส่ยาไว้ แล้วก็นี่ครับ อาหารนกซุปเปอร์แจ็คครับจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับ ห้องกว้างหนึ่งเมตรครับพื้นที่จำกัดครับทางเท้าเป็นปูนซีเมนต์ครับเนี่ย นี่ครับ คอกที่จะไปล้วงอีกคอกนะครับแต่พ่ออยู่นี่ครับ ขวานฟ้า เนี่ยพ่อมันครับเจ้าขวานฟ้ามาร์คหัวอินทรีขมเมาตาแดง นี่ครับมีเลือดโหไหลเลือดเลยครับ นี่ครับ หัวสวยครับเห็นไหมครับนี่ ห้องที่สองครับอันนี้เมียที่สามมันครับอันนี้เป็นผู้เกิดเผือก เชื้อเผือกครับ นี่ครับ ขวานฟ้าทักทาย เอฟ ซี หน่อย นี่ครับพ่อมันครับยังรอครับรอเราอาการครับขวานฟ้า เมื่อวานล้วงไปแล้วครับสามตัวเกิดเผือกหนึ่งครับ แล้วก็มาร์คหัวสองครับ นี่ครับมีเลือดขมเมามีเลือดตาแดงมีเลือดเผือก เลือดด่างเป็นมาร์คหัวอินทรีครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับอันนี้ก็เมียเจ้าขวานฟ้าเหมือนกันครับแต่นี่เป็นสายเผือกตามาทำสายเผือกตาแดงครับ เจ้าบุญเอกลูกเจ้าบุญนำครับ อีกตัวก็เป็นมาร์คหัวเจ้าทับทิมลูกเจ้าอ่างเปาครับ คู่นี้จ่ายเผือกตาแดงครับแล้วก็ลูกเชื้อได้ครับแล้วก็จ่ายมาร์คหัวอินทรีได้ครับ นี่ครับห้องนี้ครับที่จะทำการล้วงครับ อันนี้ครับก็เอาเจ้าขวานฟ้ามาร์คหัวอินทรีขมเมาตาแดงครับนี่ครับ มาผ่ากับตัวนี้ครับล้วงห้องนี้ครับสองตัวแม่เป็นสายมาร์คหัวเชื้อด่างผ่าเผือกครับ ก็จะมีทั้งเลือดเผือกเลือดด่าง เลือดตาแดงเลือดขมเมาครับเด็ดครับ เดี๋ยวค่อยพาไปดูล้วงอีกทีนึงลูกอยู่ข้างในครับ ส่วนนี้ครับอีกคู่นึงครับ นี่ครับคิ้วชินจังคิ้วแดงแก้มแดงคิ้วสวยครับ นี่สายเผือกร้อยครับเจ้าจูล่งครับ วี เอส กับเจ้านางฟ้าขาวครับของเฮียชานันใหญ่ฟาร์มครับ เอาทักทายสินะ เร็ว นี่ครับ คู่นี้ก็จะทำยากหน่อยครับเล่นตัวเหลือเกินครับ ไปครับเดี๋ยวไปแนะนำต่อ นี่ครับห้องนี้ครับที่ทำรั้วแม่สวยครับแม่ทรงสวยแล้วจ่าย จ่ายมาหลายข้อแล้วครับ แต่พ่อนี่งามมากครับนี่ครับ เดี๋ยวมาล้วงห้องนี้ครับไปครับ บุญเอก บุญเอก ไปครับ นี่ครับรังเตรียมไว้ครับ ไปครับ ไปล้วงกันดีกว่าครับ JackTheSky สายชิวนะครับ ผมเป็นคนชิวๆครับ ง่ายๆครับ เพาะนกง่ายๆครับ ไม่ค่อยวุ่นวายครับอ่าทักทายพ่อมันก่อน ขวานฟ้า เดี๋ยวจะไปล้วงลูกเจ้าสองตัว อาทิตย์นี้แจ่มมากครับ เจ้าขวานฟ้าตัวนี้นะครับ เด็ดมาก ออกลูกห้าตัวครับ สามเมียนะครับ ตัวนี้ แจ่มครับ อันนี้เมียที่สามนะครับ อยู่แอบอยู่ตรงนี้ครับ ไม่รู้อยู่ไหนครับ เมียเยอะครับขวานฟ้า มันเอก นี่เมียที่สองครับ เมียที่หนึ่งเมื่อวานอยู่ห้องข้างๆครับ เปลี่ยนผัวใหม่แล้วครับ เมียที่หนึ่งมัน นี่เมียที่สองครับ นี่ อ่ามาร์คสวยครับ ไปครับ ขอล้วงหน่อยนะจ๊ะนะ ปึ๊บ เนี่ยผมก็ใส่ต้นโมกใส่มันเหมือนกันหมดเลยครับ ใจเย็นนะแม่ ไม่ต้องตกใจครับ นี่ครับ เรียกชื่อก่อนนะครับ อ้าวตะเภาทองขอล้วงลูกหน่อยนะ เดี๋ยวเอาไปป้อนให้ โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใจเย็นๆลูก นี่ครับต้นโมก นี่ครับ ง่ายๆครับ ทำง่ายๆ สบายๆ นี่ครับ สองตัวครับ โอ้ย หัวขาวจั๊ว มาร์คหัว นี่ครับ สายมาร์คหัว สายมาร์คหัวอินทรีครับ มีเลือดขมเหลาตาแดง แล้วก็มีเลือด เลือดเผือก เลือดด่าง โอ้โห full option เลยครับ นี่แม่มัน แม่มันทักไงนะครับ นี่ นี่ครับ แจ่มไหมครับ อ่ะ หัวสวยครับ ว้าวว้าวว้าวเลยครับ นี่ครับ น่ารักไหมครับ นี่ครับ ระยะประชิดเลยนะครับเนี่ย นี่จะได้ฟินฟินอย่างนี้ครับ ถ้าเราทำลูกนกออกได้บ่อยๆ เนี่ยผมก็ล้วงแบบฟินฟินครับ เห็นไหมครับ มาร์คหัวสองตัว อีกตัวหนึ่งมาร์คหัวขาวจั๊วเลยครับ นี่ครับ อีกตัวก็มาร์คหัวเต็มเต็มมาร์ค คู่นี้สวยครับออกมา เมื่อวานล้วงไปได้เผือกหนึ่งครับ เผือกตาแดงน้ำมันหนึ่ง แล้วก็มาร์คหัวสองตัวครับ เป็น มีเลือด เลือดตาแดงครับอันนั้นเป็นเชื้อ ตัวผู้เชื้อตาแดงเมียตัวเชื้อตาแดงไอ้นี่ตัวผู้เชื้อตาแดงตัวตัวเมียเป็นเชื้อด่างผ่าเผือกครับ นี่ครับ ลูกเจ้าขวานฟ้าครับแจ่มไหมครับ เอฟ ซี ครับ ตบรัวๆครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว สองตัวครับ เดี๋ยวก็รอลุ้นเพศต่อแล้วกันครับ แม่มันพักเลยครับ เดี๋ยวเอาแนะนำทีละตัวเลยจับออกมาทีละตัวดีกว่าครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับ หัวสวยมากครับ หัวมาก แจ่มจริงๆครับ ใจเย็นแม่ ใจเย็น ใจเย็นแม่ เดี๋ยวจะล้วงทีละตัวครับ ฟินไหมครับ เอฟ ซี ครับ สุดๆ มาร์คหัวสวยครับ นี่ครับ ผมชอบครับ ชอบขาล็อกครับ ขาล็อกเชิญทางนี้ครับ JackTheSky เอาครับ ล้วงตัวแรกก่อน ใจเย็นๆแม่ นี่ครับ ตัวแรกครับ อันนี้สายมาร์คหัวนะครับ โอ้โห ตัวนี้น่าจะเป็นด่างครับ อันนี้เป็นด่างครับ คู่เกิดครับ อีกตัวเป็นมาร์คหัว ตัวนี้ก็เป็นมาร์คหัว แต่ว่า น่าจะกลายเป็นด่างแล้วครับ ลงมั่วไปเลย ด่าง ด่างลามมาเลยครับ ลงมั่วมาเลยครับ อือหือ นี่ตัวแรกนะครับ สายมาร์คหัวขมเมาตาแดง พากับเชื้อด่างผ่าเผือกครับ อืม อืม ตัวที่สองครับ อือหือ มาหัวเต็มๆครับ นี่ครับ ตัวที่สองครับ อือ นี่ครับ ตัวที่สองครับ มาหัวสวยไหม สวยเลยครับ ตัวนี้ ลงหัวอย่างเดียวเลยครับ แจ่มครับตัวนี้ นี่ สวยไหมครับ เอฟ ซี ครับ โอ้โห ว้าวว้าวว้าวเลยครับ นี่มาร์คหัวตัวนี้เด็ดครับ หัวเต็มครับ คู่เกิดเป็นด่างครับ อืม นี่ครับ คู่เกิดเป็นด่างครับ ด่างมาร์คหัว กับมาร์คหัวเต็มๆครับ เดี๋ยวรีบออกดีกว่าแม่มันเริ่มทักแล้วครับ ไปครับ แม่มันเตือนแล้วครับนี่ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับความฟินครับ ฟินระดับล้านครับเนี่ย ใกล้ๆครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ มาร์คหัวหนึ่งตัวครับ เห็นไหมครับ อีกตัวน่าจะเป็นด่างนะครับ ด่างจะเป็นมาร์คหัว ด่างสายมาร์คหัวหนึ่งตัวครับอีกตัวนึงเป็นมาร์คหัวลงหัวเต็มๆครับ ว้าวจริงๆครับ อ๋อทักทายหน่อย แม่ทักทายหน่อย นี่แม่มัน พ่อมันมาร์คหัวสวยแม่ก็มาร์คหัว นี่ครับ อืมงามไหมครับ เอฟ ซี ครับ ไปครับไม่อยากกวนนางครับ แม่มันเริ่มเตือนแล้ว นี่ครับแจ่มจริงๆครับ พ่อมันเจ้าผ่านฟ้าครับแม่มันเป็นนี่ครับตะเภาทอง ไปครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ฟินครับผมชอบหลงรักเพราะอย่างนี้ครับฟินจริงๆครับ นี่ครับแม่มันครับเห็นไหมตะเภาทองเดี๋ยวเอาไปเลี้ยงให้นะ อย่าโกรธกันนะจ๊ะ ส่วนเดี๋ยวจะเอาขวานฟ้ามาเข้าอีกทีครับ เอาคอกนี้ไปเลี้ยงให้ก่อนครับ สามเมียครับเจ้าขวานฟ้า ไปดีกว่าครับ อันนี้อีกเมียเจ้าขวานฟ้า เนี่ยเจ้านางทับทิมครับสายเผือกตาแดง แต่ อาจจะทำสายเผือกตาแดงก่อนครับเมียนี้ก็เลยเอาไอ้เจ้าบุญเอกมาเข้าก่อนครับ เพราะมันเคยจ่ายเผือกตาแดงได้ครับ ไปดีกว่าครับ นี่ไง นี่ครับพ่อมันอยู่นี่ครับ นี่ฮะพ่อมัน เจ้าขวานฟ้าเมียเยอะเมียสามครับเผื่อๆจะได้เมียสี่ด้วยครับ คึกจัดจัดเมียไปเลยสี่ตัวนี่ครับเจ้าขวานฟ้า เขม่าตาแดงครับผมเลือดเยอะครับเลือดเผืองเลือดเขม่าเลือดตาแดงเลือดด่าง ก็เลยออกเป็นมาร์คหัวนี่นะครับสายตาแดงครับเนี่ย แจ่มมาก ไปครับ นี่ครับ วางอันนี้ก่อนครับ นี่ครับพ่อมันอยู่นี่ครับ เจ้าขวานฟ้าครับ นี่ครับ สายมาร์คหัวอินทรีครับ ขมเมาตาแดงลาดเลียครับ อย่างรอครับ อาทิตย์นี้ก็จัดไปห้าตัวครับ เผือกตาแดงน้ำมันหนึ่งครับ แล้วก็มาร์คหัว มาร์คหัวสามครับ แล้วก็ด่างหนึ่งครับเนี่ยพ่อตัวเดียวกันครับเมียสามตัวครับ แต่ได้มาเมียสองสองตัวครับออกมาสองข้อ เอ้าผ่านพระ ผ่านพระ ผ่านพระ ไม่รู้มันจะถ่ายขนหรือเปล่าเนี่ยผ่านพระ ทักทายหน่อยลูกนี่ เดี๋ยวเอาลูกไปเลี้ยงให้ครับ นี่ครับ ผ่านพระ ผ่านพระทักทายหน่อย ต้องรีบครับเดี๋ยวจะไปต้องรีบไปเอาลูกนกไป ใส่ตู้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปป้อนทีเดียวครับ นี่ครับ ผ่านพระ ผ่านพระ พ่อมันหล่อมากครับ นี่ครับลูกมันอยู่นี่ครับ นี่ครับ สองวันห้าตัวครับ เผือกตาแดงน้ำมันหนึ่งครับมาร์คหัวสามครับด่างอีกหนึ่งครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โหดูมาร์คหัวก่อนครับแจ่มมากครับ อืมตัวนี้มาร์คหัวสวยครับลงหัว นี่ครับ อันนี้เป็นตัวนี้เอาเจ้าขวานฟ้าบวกกับเจ้านางตะเภาทองครับ ก็ฝั่งขวานฟ้าก็จะเป็น มาร์คหัว เชื้อ เผือกตาแดงก็จะมีมีเลือดขมเมามีเลือดเผือกมีเลือดตาแดงครับ แล้วเลือดด่างครับส่วนฝั่งนี้นี่ครับนี่ครับ ฝั่งตะเภาทองนี่เป็นเชื้อด่างผ่าเผือกครับสายมาร์คหัวครับ จ่ายมาแบบนี้ครับอือหือ งามไหมครับ นี่ครับ ถ้าชอบกดไลค์ครับถ้าใช่กดแชร์ครับฝากกดติดตามและ Subscribe ช่อง YouTube Jack The Sky และเพจ Facebook JackTheSkyPSBFarm ด้วยครับ ครับ ครับ แล้วก็ ฝากอาหารนกด้วยครับ ซุปเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับใช้ได้หมดทั้ง นกแข่งพ่อแม่นกลูกนกนกถ่ายขนนกดอกนกตัวมาโตขนสีไม่สวยไข่ดกเชื้อโดนเป็นสูตรรวมเป็นสูตรธรรมชาติครับลองเปิดใจไปใช้ดูครับซุปเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดครับไปครับหานกไปป้อนดีกว่าครับ นี่ครับ ล้วงมาแล้วครับมาไว้อยู่หน้าบ้านตอนนี้ ก็เดี๋ยวเอาจะเอาไปป้อนแล้วก็ใส่ตู้กกไว้ก่อนครับ แล้วก็จะไปเลี้ยงนก เดี๋ยวเอามาเจอกับเพื่อนๆเมื่อวานด้วยครับ เป็น พ่อเดียวกันครับ แต่แม่คนละแม่กันครับ จ่ายลูกสวยมากครับห้าตัว ไปครับ เดี๋ยวไปเอาเพื่อนมา มาเจอกันหน่อยครับ สองวันห้าตัวครับ อืมอ่ะ ทักทาย เอฟ ซี หน่อยลูก สายมาร์คหัวครับ เขม่าตาแดงแล้วก็ผ่ากับเชื้อด่างผ่าเผือกครับ ส่วนเมื่อวานนั้น เชื้อตาแดงชนเชื้อตาแดงครับ สองแบบครับมาร์คหัวที่บ้าน เอาเชื้อตาแดงชนเชื้อตาแดงเป็นมาร์คหัวกับอีกแบบก็คือเอา เชื้อตาแดงมาร์คหัวนี่นะครับเขม่าด้วยแล้วก็มาผ่ากับเชื้อด่างผ่าเผือกครับ จำไปเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวไปเอาเพื่อนมาครับ ฝาก เอฟ ซี ติดตามด้วยนะครับ Jack the Sky PSBFarm ครับแจ่มว้าวครับสายมาร์คหัวล็อกหัว สายมาร์คหัวล็อกหัวคาล็อกคิดถึง Jack the Sky PSBFarm ครับ แล้วก็ นี่ครับ นี่ครับฝากด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับอาหารนกซุปเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับฝากด้วยครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับล้วงมาหมดแล้วครับ สายมาร์คหัวครับ The Rock นี่ครับคิดถึง Jack the Sky PSBFarm ครับ ล้วงมาเมื่อวานครับ เมื่อวานล้วงมาสามตัวนี้ครับ ได้เป็นเผือกตาแดงน้ำมันหนึ่งตัวครับสายมาร์คหัว แล้วก็นี่ครับ มาร์คหัวสองตัวครับ นี่คอกแรกเมื่อวานครับเมียเมียเป็นเชื้อ สายอ่างเปากับเชื้อเผือกตาแดงมาร์คหัวครับ ส่วนพ่อเป็นเจ้าขวานฟ้าเขม่าตาแดงมาร์คหัวครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ หัวสวยครับ มาร์คหัวครับ มีเปลือกตาแดงน้ำมันตามจะเป็นแดงๆนะครับ ด้านข้างครับ ส่วนนี้ครับเพิ่งล้วงมาเมื่อกี้ครับ น่าจะเป็นด่างมาร์คหัวหนึ่งตัวครับแล้วก็เป็นมาร์คหัวหนึ่งตัวครับ พ่อเดียวกันครับอันนี้เป็นเจ้าขวานฟ้าผ่าเจ้านางทับทองเจ้านางทับทองเป็นเชื้อด่างผ่าเผือกครับสายมาร์คหัว ส่วนเจ้าขวานฟ้าก็เป็นเขม่าตาแดง เชื้อเผือกตาแดงมาร์คหัวครับนี่ครับ สุดยอดไหมครับ น่ารักครับอือหือ ผัวหนึ่งเมียสองครับ งามไหมครับ นี่ครับ ฝากติดตามด้วยนะ เอฟ ซี ครับ คิดถึงขาล็อกสายมาร์กหัวคิดถึง JackTheSky PSBFarm ครับ นี่แล้วก็อาหารนกซุปเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับ สองวันห้าตัวครับแจ่มไปเลยครับพ่อเดียวกันครับ วัตถุดิบชั้นดีเลยครับเนี่ยพวกนี้เอาไปเข้ากับเผือกตาแดงก็ได้เอาไปเข้ากับม้าหัวเอาไปเข้ากับด่างเข้ากับเผือกได้หมดครับ นี่ออกมาเป็นตาแดงน้ำมันหมดเลยมันแต่มันแขวงไปด้วยเลือดขมเมาแล้วก็เลือดเชื้อครับ เลือดขมเมาเลือดตาแดงครับแขวงไปข้างในครับ นี่ครับ เราฝากนี่ครับอาหารนกซุปเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดสนั่นดูครับ ถ้าชอบกดไลค์ครับถ้าใช่กดแชร์ฝากกดติดตามและ Subscribe ช่อง YouTube Jack The Sky และเพจ Facebook Jack The Sky PSBFarm แล้วก็อาหารนกซุปเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับฝากด้วยครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวจะไปเลี้ยงนกก่อนครับแล้วก็จะกลับมาป้อนลูกนกอีกที bye bye ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อ้าว F ทักทาย เอฟ ซี หน่อย ก่อนไปก่อนไป อืมหิวแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเอาหนอนมาป้อนให้ก่อนแล้วจะไปเลี้ยงนกต่อครับ